สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่ง ไก่กินปลวกครับ ได้อาหารเสริม สร้างไก่ให้อารมณ์ดีให้ใหญ่ไวครับ สามารถเฮ็ดให้ไก่ใหญ่ไวได้อาทิตย์หนึ่งนี่ ผิดหูผิดตาเลยครับ ญ้อนว่าได้กิน ปลวก กินหลายอย่างครับแต่ก็ผมว่าน่าสิใหญ่กับปลวกอยู่ เพราะว่า เคยกินหัวอาหารอย่างเดียวแล้ว บ่ใหญ่ไวปานนี้นะครับ มื้อนี้ไปย่างเลาะทุ่งก็เลย เห็นปลวกหัวหนึ่งครับใหญ่เติบอยู่ ได้ เอาใส่กระสอบได้กระสอบปุ๋ยหนึ่งพอดี ก็เลยเอามา ให้ไก่น้อยได้กิน ไก่น้อยสิมักครับทั้งปลวกทั้งแมง ถ้ามีให้กินกินเท่าใดก็บ่พอครับ บ่คือ หัวอาหารถ้าหัวอาหารกินส่ำหนึ่งมันก็สิอิ่มมันก็สิอยู่โตแต่ถ้าปลวก กินได้เรื่อยๆครับ ปลวกมื้อนี้ได้ปลวกอ่อนอยู่ ส่วนใหญ่ได้ปลวก ลูกมันยังอ่อนๆสีขาวๆมีส่วนน้อยที่เป็นปลวกสีเหลือง ที่เป็นปลวกแก่ ถ้าปลวกเหลืองปลวกแก่ ไก่ก็บ่ค่อยชอบปานใด ถ้าไก่ใหญ่มันมักอยู่ไก่น้อยบ่ค่อยมักอีกอย่างมันก็กัดไก่น้อยได้ แต่ถ้าเป็นปลวก ตัวนี้มันสิออกขาวๆแบบนี้เป็นปลวกใหม่ปลวก อายุบ่ทันหลาย ไก่น้อยสิมัก ครับก็ถือว่า อาหาร เสริมอย่างดีเลย ไก่มักกว่าหัวอาหารครับ เป็นธรรมชาติของมัน ได้กินแมงกินมดกินปลวกหมู่นี้ มันสิชอบครับ ไก่ผมบ่ได้เปิดไฟให้กินครับ แต่ถ้าเปิดไฟให้มีแมงมากินมันก็ ผมลองเปิดอยู่มื้อหนึ่งมันก็ย่างกินเบิดคืน มันก็น่าสิเฮ็ดให้ใหญ่ไวอยู่ครับแต่พอดี ผมบ่ได้ลากสายไฟมาผมเอาแบตเปิดเอา ก็เลยบ่ได้เปิดอีกเลยครับ ก็เลยให้กินแต่ยามกลางวัน ก็ถือว่าใหญ่ไวอยู่ครับ ครับก็เป็น วิธีการเพิ่มสารอาหารให้ กับไก่น้อย เฮ็ดให้ไก่น้อยได้ใหญ่ไวขึ้น เอามาลองบอกพี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องได้ นำไปใช้ครับผู้ใดมีโอกาสหาปลวกได้หรือว่า มีแมงเสริมอาหารให้ไก่แหน่จักหน่อย ก็เฮ็ดให้ไก่ได้ใหญ่ไวแข็งแรงดีครับ ถ้า เป็นประโยชน์ก็ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิส่งคลิปถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ การเจริญเติบโตของไก่ และก็เทคนิควิธีการเลี้ยงไก่ที่เป็นประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดมาครับ ครับ สำหรับมื้อนี้พอคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ